ตอนนี้ ช่วงกลางคืนนะครับ นะช่วงหัวค่ำ นะเราจะมาดูผักของเรานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นก๊อกน้ำนะตรงนี้นะครับ นานนะครับคังคก อันนี้คังคกนะครับ อันนี้เป็นผักเรานะฮะจะดูว่ามี หอยทากเข้าทำลายไหมนะครับอันนี้เป็น กระเจี๊ยบนะครับที่เราเพาะไว้ นะเจี๊ยบ อันนี้เป็นผักนะครับยังไม่ขึ้นนะฮะ นี่อันนี้เห็น เห็นขึ้นแล้วนะอันนี้ นะครับ เป็นผักเป็นใบผักกาดนะครับอันนี้ผักกาด แต่ยังไม่เห็นมี หอยทากนะ หอยทาก ยังไม่เห็นมี กินนะครับ โน่นนะฮะตัวอะไรครับ คังคกนะครับ นะไม่รู้ว่าคังคกเอ่อ คอยกินหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็น อืม ผักนี้ขึ้นแล้วนะฮะผัก ผักกาดนะครับ นะ ได้สามสี่วัน นะครับอันนั้นน่าจะเป็นพริกนะครับแล้วก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นะ ก็กลางคืนก็ต้อง ต้องออกมานะครับต้องออกมาดูนะฮะ ถ้า ไม่ใส่ใจจริงๆนี่ก็ เอ่อ หอยทากหรือไม่ก็ แมลงกัดกินในช่วงกลางคืนหมดนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ